รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำเพลงที่มนุษย์เป็นผู้สร้างสรรค์โดยประดิษฐ์ขึ้นอย่างประณีตและมีแบบแผน ให้ความรู้ความบันเทิง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมความรุ่งเรืองของชาติได้เป็นอย่างดี สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องที่ 1 เรื่องความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทย ซึ่งในเรื่องนี้มีผลการเรียนรู้ที่คาดหวังคือ 1. อธิบายประวัติความเป็นมาของการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทต่างๆได้ 2. มีความรู้เกี่ยวกับพื้นฐานความงามของนาฏศิลป์ไทยและแสดงออกได้อย่างถูกต้อง ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาของบทที่ 3 เรื่องที่ 1 ความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทย ครูอยากให้นักศึกษาได้มาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะครับ คำชี้แจงให้นักศึกษาเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว ข้อ 1 นาฏศิลป์คืออะไร ข้อ 1 นาฏศิลป์คืออะไร กอไก่ การร่ายรำที่มนุษย์เลียนแบบมาจากสัตว์ ขอไข่ การร่ายรำที่เกิดจากการคิดขึ้นเองของมนุษย์ ขอควาย การร่ายรำของมนุษย์ที่เกิดจากการเลียนแบบธรรมชาติ งองู การร่ายรำที่มนุษย์ได้ปรุงแต่งจากลีลาตามธรรมชาติให้สวยสดงดงาม ข้อ 2 นาฏศิลป์ของไทยมีความเป็นมาที่สำคัญกี่ประการ ข้อ 2 นาฏศิลป์ของไทยมีความเป็นมาที่สำคัญกี่ประการ กอไก่ 1 ประการ ขอไข่ 2 ประการ คอควาย 3 ประการ งองู 4 ประการ ข้อ 3 ข้อใดกล่าวถึงนาฏศิลป์ระดับมาตรฐานที่มีแบบแผนและเป็นเอกลักษณ์ของไทยในยุคสมัยอยุธยาได้ถูกต้อง ข้อ 3 ข้อใดกล่าวถึงนาฏศิลป์ระดับมาตรฐานที่มีแบบแผนและเป็นเอกลักษณ์ของไทยในยุคสมัยอยุธยาได้ถูกต้อง กอไก่ ระบำและรำมีความสำคัญต่อราชพิธีต่างๆในรูปแบบของพิธีกรรม ขอไข่ ได้พัฒนาการแสดงในรูปแบบของละครรำนับเป็นต้นแบบละครรำแบบอื่นๆ ขอควายมีละครรำของหลวงที่มีผู้หญิงและผู้ชายแสดงและมีละครของเจ้าศรีธรรมราช งองู เป็นการแสดงประเภทระบำรำฟ้อน มีวิวัฒนาการมาจากการละเล่นของชาวบ้าน ข้อ 4 ข้อใดไม่ใช่ความสำคัญของนาฏศิลป์ไทย ข้อ 4 ข้อใดไม่ใช่ความสำคัญของนาฏศิลป์ไทย กอไก่ ขับกล่อมจิตใจมนุษย์ ขอไข่ แสดงความเป็นอารยประเทศ คอควาย เป็นศูนย์รวมศิลปะแขนงต่างๆ งองู สร้างประเทศชาติให้มีอำนาจมากขึ้น ข้อ 5 การแสดงประเภทระบำรำฟ้อน มาจากการละเล่นของชาวบ้าน มีวิวัฒนาการมาจากสมัยใด ข้อ 5 การแสดงประเภทระบำรำฟ้อน มาจากการละเล่นของชาวบ้าน มีวิวัฒนาการมาจากสมัยใด กอไก่ สมัยสุโขทัย ขอไข่ สมัยอยุธยา คอควาย สมัยธนบุรี งองู สมัยรัตนโกสินทร์ นักศึกษาคงทำแบบทดสอบก่อนเรียนครบทุกข้อแล้วนะครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหาของบทที่ 3 เรื่องที่ 1 ความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทยกันนะครับ เรื่องที่ 1 ความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทย นาฏศิลป์ไทยเป็นศิลปะประจำชาติที่มีวิวัฒนาการมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงปัจจุบัน และมีเอกลักษณ์แตกต่างกันไปตามยุคสมัย จนกระทั่งพัฒนามาเป็นนาฏศิลป์ระดับมาตรฐานที่มีแบบแผน และเป็นเอกลักษณ์ของไทย ในแต่ละยุคสมัยดังนี้ สมัยสุโขทัย เป็นการแสดงประเภทระบำ รำ ฟ้อน มีวิวัฒนาการมาจากการละเล่นของชาวบ้าน เป็นการพักผ่อนหย่อนใจหลังจากเสร็จงาน หรือแสดงในงานบุญ งานรื่นเริงประจำปี ปรากฏในหนังสือไตรภูมิพระร่วง ฉบับพระมหาราชาลิไทยว่า บ้างเต้น บ้างรำ บ้างฟ้อน ระบำบรรลือ แสดงให้เห็นรูปแบบของนาฏศิลป์ที่ปรากฏในสมัยนี้คือ เต้น รำ ฟ้อน สมัยรัตนโกสินทร์ระบำและรำมีความสำคัญต่อราชพิธีต่างๆในรูปแบบของพิธีกรรม โดยถือปฏิบัติเป็นกฎมนเทียนบานมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น สมัยรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 4รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก โปรดรวบรวมตำราฟ้อนรำ และเขียนภาพท่ารำแม่บทบันทึกไว้เป็นหลักฐาน มีการพัฒนาโขนเป็นรูปแบบละครใน มีการปรับปรุงระบำสี่บท ซึ่งเป็นระบำมาตรฐานตั้งแต่สุโขทัย ในสมัยนี้ได้เกิดนาฏศิลป์ขึ้นมาหลายชุด เช่น ระบำเมขลารามสูร ในพระราชนิพนธ์รามเกียรติ์ รัชสมัยสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นยุคของนาฏศิลป์ไทย เนื่องจากพระมหากษัตริย์ทรงโปรดละครรำ ท่ารำงดงามตามประณีตแบบราชสำนัก มีการฝึกหัดทั้งโขน ละครใน ละครนอก โดยได้ฝึกผู้หญิงให้แสดงละครนอกของหลวง และมีการปรับปรุงเครื่องแต่งกาย ยืนเครื่องแบบละครใน รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ยกเลิกละครหลวง ทำให้นาฏศิลป์ไทยเป็นที่นิยมแพร่หลายในหมู่ประชาชน และเกิดการแสดงของเอกชนขึ้นหลายคณะ ศิลปินที่มีความสามารถสืบทอดการแสดงนาฏศิลป์ไทยที่เป็นแบบแผนกัน ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้มีละครรำผู้หญิงในราชสำนักตามเดิม และในเอกชนมีการแสดงละครผู้หญิงและผู้ชาย ในสมัยนี้มีบรมครูทางนาฏศิลป์ ได้ชำระพิธีโขนละครทูลเกล้าถวายตราไว้เป็นฉบับหลวง และมีการดัดแปลงการรำเบิกโรงชุดประเมิงมาเป็น รัชสมัยสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้มีการจัดตั้งศิลปากรขึ้นแทนกรมมหรสพที่ถูกยุบไป ทำให้ศิลปะโขนละครระบำรำฟ้อน ยังคงปรากฏอยู่เพื่อเป็นแนวทางในการ ความสำคัญของนาฏศิลป์กันนะครับ นาฏศิลป์ หรือศิลปะแห่งการแสดงละครฟ้อนรำนั้น มีความเป็นมาที่สำคัญ4ประการคือ 1. เกิดจากการที่มนุษย์ต้องการแสดงอารมณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ให้ปรากฏออกมาโดยมีจุดประสงค์เพื่อ การสื่อสารความหมายเป็นสำคัญเริ่มตั้งแต่ 1.1 มนุษย์แสดงอารมณ์ตามแบบธรรมชาติออกมาโดยตรง เช่น การเสียใจก็ร้องไห้ ดีใจก็ปรบมือ หรือส่งเสียงหัวเราะ 1.2 มนุษย์ใช้กริยาอาการเป็นการสื่อความหมายให้ชัดเจนขึ้น กลายเป็นภาษาท่า เช่น กวักมือเข้ามาหาตัวเอง 1.3 มีการประดิษฐ์คิดท่าทางให้มีลีลาที่วิจิตรบรรจงขึ้น จนกลายเป็นท่วงทีลีลาการฟ้อนรำที่งดงาม มีลักษณะที่เรียกว่า นาฏยภาษา หรือภาษานาฏศิลป์ ที่สามารถสื่อความหมายด้วยศิลปะแห่งการแสดงท่าทางที่งดงาม 2. เกิดจากการที่มนุษย์ต้องการเอาชนะธรรมชาติด้วยวิธีต่างๆ ที่นำไปสู่การปฏิบัติเพื่อบูชาสิ่งที่ตนเคารพตามลัทธิศาสนาของตน ต่อมาจึงเกิดเป็นความเชื่อในเรื่องเทพเจ้า ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชา โดยจะเริ่มจากวิงวอนอธิษฐาน จนมีการประดิษฐ์เครื่องดนตรี ดีด สี ตี เป่าต่างๆ การเล่นดนตรี การร้องและการรำ จึงเกิดขึ้นเพื่อให้เทพเจ้าเกิดความพอใจมากยิ่งขึ้น 3. เกิดจากการเล่นเลียนแบบของมนุษย์ ซึ่งเป็นการเรียนรู้ในขั้นต้นของมนุษย์ ไปสู่การสร้างสรรค์ศิลปะแบบต่างๆ นาฏศิลป์ก็เช่นกัน จะเห็นว่ามนุษย์นิยมเลียนแบบสิ่งต่างๆ ทั้งจากมนุษย์เอง สังเกตจากเด็กๆ ชอบเล่นแสดงบทบาทสมมุติ เป็นพ่อ เป็นแม่ในเวลาเล่นกัน เช่น การเล่นตุ๊กตา การเล่นหม้อข้าวหม้อแกง หรือเลียนแบบจากธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่างๆ ทำให้เกิดการเล่นเช่น การเล่นงูกินหาง การแสดงระบำม้า ระบำกาสร ระบำนกยูง 4. เกิดจากการที่มนุษย์คิดประดิษฐ์หาเครื่องบันเทิงใจ หลังจากการหยุดพักจากภารกิจประจำวัน เริ่มแรกอาจเป็นการเล่านิทาน นิยาย มีการนำเอาดนตรีและการแสดงท่าทางต่างๆ ประกอบเป็นการร่ายรำ จนถึงการแสดง ครับ ครูได้ให้ความรู้ในบทที่ 3 นาฏศิลป์ไทยเรื่องที่ 1 ความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทยไปแล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถสรุปได้ว่า นาฏศิลป์ไทย มีวิวัฒนาการมา 4 สมัยดังนี้ 1. สมัยสุโขทัย 2. สมัยอยุธยา 3. สมัยธนบุรี และ 4. สมัยรัตนโกสินทร์ นอกจากนี้นาฏศิลป์ยังมีความเป็นมาที่สำคัญ 4 ประการคือ 1. เกิดจากการที่มนุษย์ ต้องการแสดงอารมณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ 2. เกิดจากการที่มนุษย์ต้องการเอาชนะธรรมชาติ ด้วยวิธีต่างๆที่นำไปสู่การปฏิบัติเพื่อบูชาสิ่งที่ตนเคารพ 3. เกิดจากการเล่นเลียนแบบของมนุษย์ 4. เกิดจากการที่มนุษย์คิดประดิษฐ์หาเครื่องบันเทิงใจ เราได้เรียนบทที่ 3 นาฏศิลป์ไทยเรื่องที่ 1 ความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทยไปแล้วนะครับ ครูจะให้นักศึกษาทำแบบทดสอบหลังเรียนกัน หลังจากได้เรียนไปแล้ว นักศึกษาได้รับความรู้อะไรไปบ้าง แบบทดสอบหลังเรียนของเรามีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน เรามาทำแบบทดสอบไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เตรียมสมุดปากกาให้พร้อม ครูจะอ่านคำถามแต่ละข้อ ข้อละ2รอบ ตั้งใจทำไปพร้อมๆกันนะครับ คำชี้แจง ให้นักศึกษาเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว ข้อ 1 นาฏศิลป์คืออะไร ข้อ 1 นาฏศิลป์คืออะไร กอไก่ การร่ายรำ ที่มนุษย์เลียนแบบมาจากสัตว์ ขอไข่ การร่ายรำที่เกิดจากการคิดขึ้นเองของมนุษย์ คอควาย การร่ายรำของมนุษย์ ที่เกิดจากการเลียนแบบธรรมชาติ งองู การร่ายรำที่มนุษย์ได้ปรุงแต่งจากลีลาตามธรรมชาติให้สวยสดงดงาม เฉลย งองู การร่ายรำที่มนุษย์ได้ปรุงแต่งจากลีลาตามธรรมชาติให้สวยสดงดงาม ข้อ 2 นาฏศิลป์ของไทย มีความเป็นมาที่สำคัญกี่ประการ ข้อ 2 นาฏศิลป์ของไทยมีความเป็นมาที่สำคัญกี่ประการ กอไก่ 1 ประการ ขอไข่ 2 ประการ คอควาย 3 ประการ งองู 4 ประการ เฉลย งองู 4 ประการ คือ 1. เกิดจากการที่มนุษย์ต้องการแสดงอารมณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ 2. เกิดจากการที่มนุษย์ต้องการเอาชนะธรรมชาติด้วยวิธีต่างๆ ที่นำไปสู่การปฏิบัติเพื่อบูชาสิ่งที่ตนเคารพ 3. เกิดจากการเล่นเลียนแบบของมนุษย์ 4. เกิดจากการที่มนุษย์คิดประดิษฐ์หาเครื่องบันเทิงใจ ข้อ 3 ข้อใดกล่าวถึงนาฏศิลป์ระดับมาตรฐาน ที่มีแบบแผนและเป็นเอกลักษณ์ของไทยในยุคสมัยอยุธยาได้ถูกต้อง ข้อ 3 ข้อใดกล่าวถึงนาฏศิลป์ระดับมาตรฐานที่มีแบบแผนและเป็นเอกลักษณ์ของไทยในยุคสมัยอยุธยาได้ถูกต้อง กอไก่ ระบำและรำมีความสำคัญต่อราชพิธีต่างๆในรูปแบบของพิธีกรรม ขอไข่ ได้พัฒนาการแสดงในรูปแบบของละครรำ นับเป็นต้นแบบของละครรำแบบอื่นๆ คอควายเป็นละครรำของหลวง ที่มีผู้หญิงและผู้ชายแสดง และมีละครของเจ้าศรีธรรมราช งองู เป็นการแสดงประเภทระบำ รำ ฟ้อน มีวิวัฒนาการมาจากการละเล่นของชาวบ้าน เฉลย ขอไข่ ได้พัฒนาการแสดงในรูปแบบของละครรำ นับเป็นต้นแบบละครรำแบบอื่นๆ ข้อ 4 ข้อใดไม่ใช่ความสำคัญของนาฏศิลป์ไทย ข้อ 4 ข้อใดไม่ใช่ความสำคัญของนาฏศิลป์ไทย กอไก่ ขับกล่อมจิตใจมนุษย์ ขอไข่ แสดงความเป็นอารยประเทศ ขอควาย เป็นศูนย์รวมศิลปะแขนงต่างๆ งองู สร้างประเทศชาติให้มีอำนาจมากขึ้น เฉลย งองู สร้างประเทศชาติให้มีอำนาจมากขึ้น ข้อ 5 การแสดงประเภทระบำ รำ ฟ้อน มาจากการละเล่นของชาวบ้าน มีวิวัฒนาการมาจากสมัยใด ข้อ 5 การแสดงประเภทระบำ รำ ฟ้อน มาจากการละเล่นของชาวบ้าน มีวิวัฒนาการมาจากสมัยใด กอไก่ สมัยสุโขทัย ขอไข่ สมัยอยุธยา คอควาย สมัยธนบุรี งองู สมัยรัตนโกสินทร์ เฉลย กอไก่ สมัยสุโขทัย ครูหวังว่านักศึกษาคงได้รับความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับ นักศึกษาสามารถเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่ QR Code ที่ปรากฏอยู่ด้านข้างนี้เลยครับ สำหรับตอนต่อไปจะเป็นบทที่ 3 เรื่องที่ 2 ประวัตินาฏศิลป์ไทย แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ